มิงใจเย็นนะ แป๊บมึง เดี๋ยว ข้าจะท่องคาถาก่อน มันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ครูบาอาจารย์ทัพแปดท่านแล้วก็ พ่อกับแม่ ลูกช้างลูกไม้ขอฝากชีวิตไว้กับในป่าแห่งนี้ขอให้ปกป้องผมและสมิงด้วยนะ เฮ้ย เมงเมง เฮ้ยเฮ้ย กันเลยเมงกันมันกัน กัน กันมัน ไหน วิ่งเร็ว ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนด้วยครับผมคนที่เข้ามาใหม่หรือว่าคนที่กำลังเข้ามาติดตามใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับ อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีความจริงเป็นความจริงครับทุกคนและในช่วงนี้ที่ผมหายไปวันสองวันนี้คือว่า ผมเพิ่งมาถึงฝั่งพม่านะทุกคน แล้วก็จะมาตามล่าไอ้หมอผีที่เล่นมนต์ดำซึ่งตอนนี้ฤทธิ์เขาร้ายแรงมากและตอนนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวผมมากับ สมิงหรือว่าน้องมิงที่ผมตั้งชื่อไว้ดีกว่านะทุกคนแล้วก็น้องมิงก็ซึ่งอยู่ปลุกเสกไว้เรียบร้อยอยู่ในกระเป๋านี้เลยนะทุกคนแต่ว่านี่ พอถึงเวลาถ้าเจออาจารย์หมอผีนั้น ผมจะให้เข้าไปปรับหรือว่าเข้าไปกระชากหรือว่าเข้าไปกัดให้เละเทะเลยแต่ว่ามิงตัวนี้ซึ่งผมได้เอาพวกของให้กินแล้วนะเขาก็ชิมกับพวกแต่ว่าเขายังไม่ชิมกับของสดๆนะเขายังชิมกับของดิบๆอยู่แต่ว่าผมให้กินอยู่ดิบๆนี่ประมาณแค่1 กำปั้นนะทุกคนแต่ว่า ของสดๆนี่คือว่า เขากินเยอะแต่ว่าผมไม่กินของแบบว่าดิบๆประมาณ1 กำปั้นแต่ว่าของที่สดๆเนี่ยผมไม่กินเป็นจานนะ เขาก็กินของสดบ้างแล้วก็ของที่สุกๆบ้างนะแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะ ปรับสภาพของเขาเพื่อให้ กลับมากินแต่ของสุกๆนะแต่ตอนนี้ซึ่ง ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวตอนนี้อาจารย์ทั้ง8คนก็ ให้ผมมา จัดการไอ้หมอผีฝั่งพม่าเนี่ยแต่ว่าหมอผีฝั่งพม่านี่มันหลายกัดอาจารย์ผมเคยบอกผมว่าเขาเคยไปเรียนวิชาเดียวกับเขานะเรียนด้วยกันเลยแล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยขับเป็นคนแบบคนเก๊คนอย่างนู้นอย่างนี้ พออาจารย์ผมนี่เรียนเกี่ยวกับวิชาแบบว่าป้องกันตัวช่วยเหลือขึ้นแต่เขานี่ไม่เกี่ยวกับเล่นมนต์ดำหรือว่าอย่างนู้นอย่างนี้ และอาจารย์ คนที่9คือว่าน่าจะเป็นคนนี้นะขายผมมาตามล่าแต่ว่า ผมทำอาจารย์ทุกคนเสร็จแล้วนะ โอ้โหคุยแล้วคนลุกเลยทุกคนทำเสร็จแล้วอาจารย์คนที่9คือว่าถามว่าเป็นคนนี้ไหมเขาบอกอาจจะใช่นะแต่ว่าคนนี้คือว่าเรียนวิชาเดียวกันกับเขาเรียนวิชาด้วยกันแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่ต้องการวิชาของเขาแล้วเกี่ยวกับพวกมนต์ดำหรือว่าอะไรทำร้ายขึ้นผมไม่ต้องการนะต้องการแต่ อาจารย์ดีๆแบบว่าช่วยคืออื่นช่วยนู่นช่วยนี่นะ และในวันนี้ผมก็ มีความสุขมากที่ชาวบ้านซึ่งมาตามผมแล้วก็ผมก็ซึ่ง เอาของดีจากอาจารย์ทั้ง8ท่านแล้วก็ทั้ง น้องหมิงที่ผมเรียกว่าน้องหมิงนะแล้วน้องหมิงก็ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาและตอนนี้เราต้องไปอีกไกลนะตอนนี้อยู่หน้าปากทางที่ว่าผมเคยมารอบที่แล้วอาจารย์หมอผีนะแต่ว่าชาวบ้านบอกผมเลยนะ เขาไม่อยู่ที่เดิมแล้วเขาอยู่ในยอดห้วยนะขายผมเดินขึ้นไปไกลเหมือนกันแล้วตอนนี้ผมก็ รอเวลาให้ มืดกว่านี้หน่อยถ้าไปกลางวันแล้วอาจจะไม่เจอนะพอบอกว่าชาวบ้าน คนที่มาขอของดีกับเขาอยู่นู่นเนี่ยเขาไม่ได้ให้ของดีให้แต่มนต์ดำอะไรไม่รู้ ให้ มั่วซั่วนะแล้วก็กลับไปใช้เกี่ยวแต่ว่าส่วนมากพวกวัยรุ่นเนี่ยมาขอของดีเนี่ยมันได้แต่พวกเสน่หาหรือว่าทำให้ผู้หญิงหลงทำให้พวกชาวบ้านเนี่ยพูดอะไรเขาก็เชื่อฟังหมดนะแต่ว่า ไม่เป็นไรในค่ำคืนนี้ ผมจะมาตามล่าแล้วก็จะปิดชีพให้ได้ไปเลยในค่ำคืนนี้แล้วก็ผมก็นับถือครูบาอาจารย์ ทั้ง8ท่านนะครับผมแล้วก็รวมทั้งน้องหมิงที่ผมเอามานะแต่น้องหมิงเนี่ยคือตอนเนี้ยเขาพร้อมที่ จะออกศึกหรือว่าออกรบแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาทำร้ายไอ้หมอผีคนนี้ได้นะ เขาอาจจะกลายเป็นคนดีก็ได้อย่างนู้นอย่างนี้แต่ตอนเนี้ยผมพยายามให้เขากินของแบบว่าสุกๆเลยนะแต่เพื่อไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไปตอนนี้เวลา6 โมงใกล้จะมืดแล้วเหลืออีกประมาณ20กว่านาทีเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ซึ่งผมก็เดินมา ได้สักพักแล้วนะ แต่ตอนนี้ ซึ่งรอบที่แล้ว ไอ้หมอผีนะ หมอผีพม่านะทุกคนหลายการมากแล้วไอ้ต้นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันอยู่สิ่งตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าชาวบ้านบอกว่า เขาอยู่ ยอดห้วยโน่นเลยนะ ทุกคนจ้ะ ฝั่งโน้นคือว่าขึ้นเขาลูกนั้นคือว่า ฝั่งไทยแล้วนะทุกคนแต่ว่าจะมีพวกทาน เนี่ย ทานไทยนะทุกคนแล้วก็ฝั่งกันเลี่ยงคือมันจะอยู่ไอ้เขาลูกเล็กนั้นทุกคนน่าจะเห็นกันนะแต่เขาสูงนั้นคือว่าทานไทยนะทุกคนแล้วผมใช้เวลาซึ่ง แต่ เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน รอบแล้วซึ่งอาจารย์หมอผีเนี่ย มาชอบมาเล่นไสยศาสตร์หรือว่าต้นไม้ต้นนี้ผมก็ไม่รู้นะ และ ช่วงเวลานี้ผมก็ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมตามหาไม่เจอแน่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาอยู่บริเวณนู้น ตอนที่ผมยังไม่เปิดก็นะผมมาดูเสร็จแล้วไม่รู้ผมไม่เจอแต่ผมจะ ให้ น้องหมิงหรือว่าสมิงที่ผม เอาเข้ามาด้วยนะผมจะปลุกเสกก่อนนะทุกคน ขอให้นำทางให้เราด้วยนะหมิง ปุ๊บ ทุกคนมิงมาแล้วมันอยู่ที่ไหน มิง จันดูไง อะไรอ้วต่อชัวปลายวะ ทุกคนปั๊มเข้าไปเลย เขาได้กลิ่นแล้วนะทุกคน โอ้ไหวไหม ฮะ เขาดมกลิ่นอยู่แล้วทุกคน เขาหาดมกลิ่นอยู่นะ ฮะ อยู่ไหนอุ้ยชัว เขาบอกอยู่แถวนู้นนะ ทุกคนตอนนี้ยังไม่มืดนะ ทุกคนตอน สมิงผม อยู่นู่นเนี่ย โอ้ยทุกคน ผมเจออย่างกับไฟไหม้นะอุ้ยไม่ใช่นี่วะ คืออะไรวะ โอ้ยสมิงเจอเลย นี่ อะไรอุ้ย ทุกคนนายไง ยังไม่มืดนะ มิง นี่แหละมาได้บุกอ่ะ ทุกคน โอ้ย มันไม่กล้าเข้าเว้ย ทุกคนไปแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อาจารย์คนนี้เดียว อุ้ย เป็นไรแล้วไหม มิงเป็นไรเปล่า ว่ามาละ โอ้ ดูดิ ตัวมันมิง ตัวมัน จับมันให้ได้ไอ้คนนี้จับให้ได้ กัดมันกัดกัด ลากลากลาก ทุกคนตอนนี้จับได้แล้วนะทุกคน ทำลายของมันมิง เฮ้ย กัดคอมันทำไม มันตายแล้ว เดี๋ยวผม ทุกคนตอนนี้ ไปไหนเฮ้ย อาจารย์เลยชัวไล่มันไล่ไล่ คนตอนนี้ ตอนนี้บาดเจ็บอยู่นะทุกคน และซึ่งสมิง น้องหมิงผมทำร้าย ของเขาเรียบร้อยนะ อะไรเลยพละ ฮะ เย็ดเด้โอ้โหบอกให้เฝ้าไอ้หมิงเอ้ยให้กินก็ให้กิน พวกเนื้อพวกอะไรทำไมเอามันไม่อยู่วะ มันไปไหนแล้วอะไรเลยชัว ฮะ มันหลอกล่ออะไรรู้เปล่า ไอ้หมิง มึงทุกคน บาดเจ็บอยู่ เนี่ยทุกคน ทุกคนเนี่ย เสีย ฮะ ทุกคน น่าจะ เรียบร้อยนะทุกคน ผมอาจจะไม่กล้าถ่ายให้ดูนะทุกคน โอ้โหกัดคอซันเล่เลยหมิง ทุกคนผมไม่กล้าถ่ายให้ดูนะคอมีแต่เลือดทั้งนั้นเลย ไอ้หมิง เราทำไงดีวะ ต้องกลับมาเรียกชาวบ้าน ไอ้นี่แน่ๆเลย ไป ทุกคน เรียบร้อยละไอ้หมิงกัดคอนะ เลือดไหลเต็มเลยไปหมิงเร็ว วันเนี้ย ให้ทุกแก่ฐานะยอมนั้นถึงเขาตัวนะทุกคนเนี่ย ตอนนี้พอผมกลับมาไกลแล้วนะยังนอนดูนั้นเดี๋ยวซูมให้ดูนะ เนี่ยนะ นอนอยู่นั่นเลย ไม่ได้นอนนั้นเรียบร้อย จบ นั่นแหละให้ทุกแก่ท่านนั้นยอมนั้นเข้าถึงตัวนะทุกคนไอ้หมอผีเนี่ย มันต้องเจอของจริงอย่างผมเนี่ย นั่นแหละให้มันจะจบไปเดี๋ยวผมจะเอามีดปัดหัวตัดเอาหัวไปก็เดี๋ยวช่องผมบิวนะ ขนาดแค่เลือดเนี่ยผมไม่กล้าถ่ายให้ดูนะพี่ต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนนะ ให้มันจะจบไปซะบ้าง ชอบเล่นมนต์ดำดีนัก เฮ้ย เมงอาจารย์ดูเอง อาจารย์ดู ทุกคน เชิญกับเขา ยังกับเขาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เมง อาจารย์ดูเองทุกคนเขาได้ ฆ่าคนแล้วก็ได้กินเลือดหรือเปล่า จำผมไม่ได้ว่าอาจารย์ดูไงอาจารย์ดูหมิงอาจารย์ดูจำได้ป่ะ อาจารย์ดู อ๋อเขาจำได้ ทุกคนเนี่ย เขาเริ่มแบบ เนี่ยเขากำลังตั้งพิธีแล้ว มันทำให้พวกชาวบ้านเนี่ย เขาได้กินอาจารย์อยู่นะทุกคน อาจารย์หมอผีเนี่ยได้กลิ่นอยู่ดูดิเขานั่งมองอะไรไม่รู้นะ อะไร ยังไม่ตายเหรอ เขาบอกว่ายังไม่ตายทุกคน ยังไม่ตายนะ เขาบอกว่าไม่ตาย หุยหายเว้ย ถึงว่าดิความรู้สึกของไอ้หมิงบอกยังไม่ตายนะ เอาทุกคนอยู่นู่นแล้วทุกคน เจอไหม นู่นทุกคน ทน หุยมันท่องคาถาแล้ววะ มันยังไม่ตายดีนี่วะ อะไรมิง ฮะ มิงใจเย็นนะ ไปมึง เดี๋ยว ข้าจะท่องคาถาก่อน มันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ครูบาอาจารย์ทัพแปดท่านแล้วก็ พ่อกับแม่ ลูกช้างลูกไม้ขอฝากชีวิตไว้กับในป่าแห่งนี้ขอให้ปกป้องผมและสมิงด้วยนะ เฮ้ย เมงเมง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กันนี่เมงกันมันกันกัน กันมัน ไหน มิงเร็ว แค่ไหนวะอยู่ไหน นู่นนู่นนู่น อย่าตามมาไม่อย่าไปเลย ถอยถอย ถอยลิ้น มันเยอะลิ้นมันเยอะ มันต้องมีลูกศิษย์มันแน่ๆเลย ทุกคนมันต้องมีลูกศิษย์ของมันนะ เพราะคนที่ลากเขาก็มีนะเขาหลอกล่อให้คนธรรมดาจะมาหลอกล่อจะมาทำร้ายเราดู เขาหลอกล่อนะ เขาเดินมาหาเราอีกแล้วดู จะว่าทุกคนนะ มึงผมไม่กลัวนะทุกคน ทุกคนผมคิดว่าจบเวรกรรมแล้วนะจะกลับไปเรียกชาวบ้าน มาแบกศพนะ ที่นาได้ยังไม่จบนะ ไอ้ มิงผมก็ยองนะจู ไอ้หมอเพ หมอเพชี้หน้าผมนะทุกคน เนี่ยทุกคนเจอไหมขัดชี้หน้าผมมา ตอนนี้ สมิงผมซึ่ง ผมให้ของดีกับเขานะ ดูทุกคน
ไอ้พ่อมู
โอ้ยขายผมขึ้นไป สมิง ของดีที่ข้าให้ ลองใช้ดู พวง สู้มัน จับมาให้ได้ไหมรอบนี้จับมาให้ได้จับมาให้ได้ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย จับมันจับมัน เอาให้อยู่ จับมัน มีเร็วเร็วเร็วเป็นไร มิงมิงมิง มิงมิง ถอยถอยมันหลอกล่อ กายขึ้นแล้วเร็ว มันหลอกล่อถอยถอยกลับมาอยู่ข้างล่างอาจารย์นี่เร็ว ถอยถอย มันเรียกเราไม่ต้องไปไม่ต้องไป ถอย เราเข้ามาลึกแล้วเกินแล้ว ถอยเร็ว ทุกคนเราจะไม่ไปนะข้าม ฝั่งพม่าแหละ ใกล้ๆกลัวว่าจะโดนระเบิดนะ มิงไป ทุกคนมิงเราหมอบเลยนะ บาดเจ็บแล้วนะเปล่าในชาติเพนเหรอ ทุกคนกลางวันแสบมันจะลิดแรงขนาดนี้ ไม่ ดูทุกคนเอ็มมิงกลัวอะไรไม่รู้หนีแล้วนะ มาแล้วทุกคนมาแล้ว มิงมิงมิง ทุกคนมิงบาดเจ็บนะมิงไปไร เฮ้ย ทุกคน มิง ทุกคนไอ้ มิง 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 ถอยถอยเร็วถอย ไอ้กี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 ้ ทุกคน มันมองไปทางนี้ หลายกันนะ มิงบาดเจ็บนะทุกคน ขนาดมิง ทำเขาไม่ได้ ทุกคนนู่น เขาเดินมานู่นละ ทุกคนเขาตะโกนเรียกแล้ว ทุกคนเจอ ทุกคนเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้ววิ่งเข้าไปเด็ดขาดนะ พอเขาได้เปรียบนะเขาหลอกล่อเราเนี่ย เราต้องพยายาม ถอยหลังให้ได้นะเพื่อให้เขามากับ ตามลากแล้วนะ ดูทุกคนจะไหม มูเลย นั่นจ้ะทุกคน จะไปทุกคนนะ นั่นเขาถืออะไรไม่รู้นะ ทุกคน ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้ามีตา มันต้องมองเห็นความดี กับความชั่วนะทุกคน สมิงผมไปไหนแล้วไม่รู้มิง มิง ทุกคนผมว่า ถามว่าเจ็บไหมผมว่าโดนอยู่นะ โอ้ย โหทุกคนมิง โดนนะ โดนอยู่ทุกคนเนี่ยให้ดูนิดเดียวนะแดงปั้นเลยนะ มิงไปโอเคโอเค ทุกคนผมไม่น่าพามิงมาเสี่ยงชีวิตอย่างนี้นะ ผมรู้สึกว่าเขาว่าบาดเจ็บอยู่นะทุกคน ผมไม่น่าเอาเขามาเลยนะทุกคนผมต้องขอโทษขออภัยนะ แต่ถามว่าของดีผมเนี่ย ก็มีอยู่แต่ว่า ยังสู้เขาไม่ได้นะ อาจารย์ทั้ง8คนเนี่ยยังสู้ไม่ได้คนที่แบบว่า น่าจะวิชาของเขาดีนะ ต้องถอยนะทุกคน ต้องกลับมาฟัง เนี่ยได้ก่อน เพราะเดี๋ยวนี้ แถวนี้เราไปมั่วๆไม่ได้นะคือไปนุ่มอาจจะโดนกะระเบิดก็ได้นะ เพียงเดียวเรากลับไป กลับนะเมื่อกี้เราหมอ ทุกคน เหนื่อย ก็สวัสดีพี่ๆป้านาทุกคนด้วยครับผม ในค่ำในวันนี้ซึ่งผมมายังไม่มืดนะซึ่งผมเอาทั้ง มิ่งมา ทั้งครูบาอาจารย์ทั้ง8ท่านที่ให้มา แต่อาจารย์คนนี้ ฤทธิ์เขาร้ายแรงมากเลย แล้วก็เขาน่าจะเป็น อาจารย์น่าจะไปเรียนรู้ประสบการณ์มาเยอะมากกว่าอาจารย์ที่อื่นแต่ก็ไม่เป็นไรนะความดีมันต้องคุ้มครองเราแต่ความชั่วเนี่ยสักวันหนึ่งเขาต้องดามแน่ผมคิดว่าเขา ปิดชีวิตหรือว่าที่มิงกัดคอนั้นนะมีแต่เลือดนะผมคิดว่า ผมคิดว่าแบบว่าจบชีวิตแล้วนะกะว่าจะกลับไปเรียกชาวบ้านมาหั่นศพกลับมาให้ชาวบ้านเขาเห็นกันเนี่ย แต่จะมีทั้งคนรักและคนเกลียดนะไอ้พวกเนี้ยแต่ผมไม่กล้าเข้าไปลึกนะเขาจะมีลูกศิษย์คนที่แบบว่า เขามาขอพวกเสน่ห์พวกอะไรเล่นมนต์ดูมนต์ดำเนี่ยแล้วจะมีพวก ฝั่งพม่าเนี่ย จะมีคนแบบว่าลูกศิษย์เขาก็เยอะอยู่นะทุกคนผมไปสอบประวัติเสร็จแล้วนะผมไม่กล้าเข้าไปนู่นนะแต่ลูกศิษย์เขาเนี่ยน่าจะเยอะผมทำประวัติแต่ว่าถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะ ตัวนี้ผมไม่กลัว 4-5 คนไม่กลัวนะทุกคนเพราะเราเชื่อในสิ่งที่แบบว่าครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อแม่ผมถ้าไม่ถึงเวรกรรมที่เราต้องตายนะยังไม่ถึงขั้นนะเราก็ตายไม่ได้ทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าผมมากับมิงนี่แบบว่าหัวใจผมแบบ เป็นแบบผมรู้เลยผิดจังหวะเลยอย่างกับกลัวบ้างไม่กลัวบ้างกลัวบ้างไม่กลัวบ้าง ผมไม่กลัวเขานะกลัวแบบจะมีลูกศิษย์เขาเนี่ยเขาจะเอาปืนเนี่ยซุ่มยิงแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเราก็ต้องมองให้ทั่วนะทุกคนและในวันนี้นะผมต้องขอลา PSC ทุกคน ก่อนด้วยครับ ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนนะ พี่ๆคนไหนที่คิดว่าจะมาพิสูจน์กับผมก็ มากับผมได้นะเพื่อเป็น มา จะได้เป็นอีกแรงหนึ่งของผมนะทุกคนตอนนี้บางคนพี่บางคนบอกว่าอยากจะมากับผมนะแต่ตอน ถ้าอยากจะมาก็มานะแต่ว่าผมไม่รับประกันชีวิตหรือว่าไม่รับประกันอะไรนะเพื่อ มาแบบว่ามาช่วยกันนะช่วยมาปรับไอ้หมอผีคนนี้ได้ก่อน แต่ฝั่งประเทศไทยก็ตอนนี้ก็เริ่มออกอาละวาดแล้วนะพวกสมิงพวกอะไรแต่จะมีทั้งเยอะแยะมากมายนะแต่ตอนนี้ผมจะเอาแถวฝั่งพม่า ให้ได้ก่อนนะให้อยู่ก่อนพวกพม่าเนี่ยส่งมาจะปล่อยพวกของมั่วๆซั่วๆเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อมั่วซั่วอะไรทุกคนพิจารณาดูให้ดีนะ บางคนเนี่ยอาจจะเล่นมนต์ดำหรือว่าทำให้ผู้หญิงแบบ หมดสติกลายเป็นพวกปอบพวกอะไรทุกอย่างเข้ามาในประเทศไทยเข้ามาเป็นสายสืบนะทุกคน เป็นสายสืบไม่เป็นไรถ้าเจอผมในสายสืบกลายเป็นสายดาบแน่ทุกคน ผมเจอนะผมจะปัดคอทิ้งเลยไอ้พวกสายสืบเนี่ยผมไม่ชอบนะเพราะเราอยู่ในเมืองไทยแล้วต้องรักกัน พี่ๆทุกคนครับผมถ้าเจอในเหตุการณ์อย่างนี้นะครับผมอย่าเข้าไปใกล้ เอาอย่างนี้ดีกว่าในค่ำในตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะทุกคนผมต้อง กลับไปแล้วก็ต้องไม่กลับไปในประเทศไทยนะยังไม่กลับไปนะ เพราะอีก วันสองวันเนี่ยผมต้อง มาตามล่าอีกรอบหนึ่งผมจะ ไม่รู้ว่าเจอหรือว่าแหล่งของเขาคือว่าผมยังไม่รู้เลยบ้านเขาอยู่ตรงไหนผมคนที่รักผมก็มีคนที่เกลียดผมก็มีนะ ผมพยายามถามคนกะเหรี่ยงหรือว่าพวก พม่าแถวนั้นนะว่าบ้านไอ้หมอผีคนเนี้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไม่มีใครบอกแล้วคนที่รักก็มีคนที่จะบอกก็ไม่กล้าบอกคนที่เกลียดเราก็ เกลียดเราอยู่นะเอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียเวลาในวันนี้ผมต้องขอลา PSC ทุกคนก่อนผมทำให้ PSC ทุกคนผิดหวังไม่เป็นไร น้องหมิงก็อาจจะเจ็บนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ย ผมจะวัดใจไปเลยจะให้น้องหมิงเนี่ยกินพวกหัวใจหมูหรือว่าหัวใจไก่ไปเลย ให้สู้มันให้เละเทะไปเลย เอาอันนี้ผมจะวัดดวงไปเลย แล้วก็ผมต้องขออนุญาตกับครูบาอาจารย์ของผมก่อนว่า วิชาที่ให้มาเนี่ยใช้กับอะไรนะ ซึ่งจะมีทั้งลูกแก้วมีทั้งอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่เคยใช้มาก่อนแต่เคยใช้อยู่รอบหนึ่งแต่ว่าผมไม่เจอตัวนะแต่ว่าได้เรื่องอยู่ แต่ในวันนี้ต้องขอลา PSC ทุกคนก่อนนะ สวัสดีครับ